สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ DoubleU GameCasting นะครับ เนื่องจากบางมีอ่าไอ้ <laughs> มีอ่ามีคนคอมเมนต์เข้ามาในแฟนเพจนะครับว่า อ่า ทำไมบอกว่าจะทิ้ง password อ่าการตั้งค่าเราเตอร์ไว้ หรือว่าจะทิ้งไอ้ลิงก์ไอ้ลิงก์แบบพวกดาวน์โหลด Audacity อะไรพวกนี้นะครับ ก็ <laughs> สำหรับคนที่ ก็เอานะช่างเขา <laughs> ช่างเขาแล้วกันนะ ก็ เดี๋ยวบอกวิธีให้ตรงนี้เลยแล้วกันอ่าจากคลิปอันนี้นะครับ ก็ที่จะบอกว่าจะมีการอ่าทิ้ง password การเข้าเราเตอร์ให้นะครับ เออก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมไม่กดไอ้คำว่าแสดงเพิ่มเติมครับ ผมทิ้งไว้อยู่ข้างล่างนี้ครับ <laughs> โอ้หรือว่าหรือว่าผมผิดเองที่ต้องเอาตรงนี้ขึ้นไปข้างบนแล้วไอ้นี่ลงมาข้างล่างครับ ก็ ฝากนะครับ ก็คนที่ไม่รู้ก็ช่วยช่วยดูนิดนึงเนาะเออไม่ใช่แบบ <laughs> ถามอย่างเดียวมันก็บางทีก็เนี่ยเนี่ยก็มันอยู่ข้างล่างเนี่ย นะครับ ก็ ดูดูนิดนึงก็เข้าใจว่าไม่รู้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ก็ช่วยกันกด subscribe เหมือนเดิมนะครับ ชวนเพื่อนมาดูกันเยอะๆครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ คลิปสั้นๆนะครับ